สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผม hastgame pangpond อยู่ใน Reaction กับ Final Fantasy Animation นั่นก็คือ Two Evil Eyes Chapter หนึ่ง ซึ่งจะเป็นยังไงกันแน่ นี่ก็คือผมตัดแล้วนะ ตอนนี้เราเรียนกันจะเปิดเรียบร้อยครับ จะเป็นยังไงกันแน่มา let's go มา อืม Final Fantasy Animation พอเปิดมา Freddy แล้วก็มีหมวก เอ๊ะใครมาเนี่ย โอ้โห แม่งเครื่องอย่างนี้เลยเหรอ และนี่ก็คือ Springtrap นะ แม่งอย่างโหดเลย ซึ่งตอนนี้คลิปเนี่ยมันจะสั้นหน่อยนะ ประมาณหนึ่งนาทีสิบห้าวิ แต่ก็รู้สึกว่าจะมี chapter สามมาด้วยนะ chapter สามก็มา โอเค อืม อันนี้กดปุ่มลิฟต์ ต่อยแม่งเลย เอาอย่างนี้เลยเหรอครับ อืม มา Devil Picture Film โอ้ Springtrap อืมน่ากลัวเลยไว้ใช้ได้หน้าตา Springtrap อืม วงจรปิดทำงานอยู่ อืม โอ้อือดูตาแม่ง ว้าว หายไปไหนวะเนี่ย แม่งก็นึกว่านารูโตะ <laughs> นึกว่าผีนารูโตะ อืม อันนี้ในห้อง เฮ้ย โอ้โห เห็นเงา เออเลยใช่ไหม โอ้ ไม่ทันแล้ว อือหือเฮ้ย อือหือ โดนแน่นอน ตายไหมเนี่ย ตาแดงชิบหาย โอ้โห มีร่างคนข้างในด้วย โอ้โห แม่งก็น่ากลัวเลย Evil Eyes สอง Evil Eyes นะ ปีศาจตาสองตัว รู้สึกว่าคลิปนี้จะจบลงนะ แต่ว่าคลิปจะสั้นหน่อย มาดูคลิปต่อไปมา มาดูคลิปต่อไปนั่นก็คือ Two Evil Eyes Chapter สอง ครับผมนะ แต่ว่า แต่ว่าสเปนแถวนี้หน้าตามันก็เปลี่ยนไปนะโอ้ย จะ จะหน้าตา หน้าตามันเล็กใช่ไหมแต่ตอนนี้ โอ้โห ตาแดงชิบหายเลยหุย อันนี้ อันนี้ความเดิมตอนที่แล้วใช่ไหม ตอนที่มันบีบคอ โอ้ยามก็ใช่ไหม ว้าว มีขวานด้วย อือหือ จามขวานด้วย อือหือ เป็นไง ตายไหมแม่โอ้โห อือหือ แม่งบีบหัว เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าจะบีบหัวไหม โอ้โห แม่งก็ตาแดงอีกแล้ว อุ้ย อือหือ บีบหัว เกิดแตกเลย สภาพแม่งไม่เหลือชิ้นดีเลย Two Evil Eye สองนะ The Family ผมอ่านไม่ทันนะต้องขอไป อืม Springtrap ออกจาก ออกจากร้านแล้วใช่ไหม อืม What โอ้ สวยเลยเว้ย อืม มันไปไหนวะ ทั่วไปคนไม่สังเกตเห็นเลย แม่งเอ้ย คนไม่สังเกตเห็นว่ามีหุ่นยนต์ออกจากร้าน หุ่นประหลาดประหลาดเนี่ย น่ากลัวจริงๆ อืม ไอ้นี่มันห้าง ห้างอะไรวะ โอ้อันนี้ อันนี้ยาม What Springtrap มาแล้ว โอ้ยามมันเห็นพอดี ยามเห็นพอดีเว้ย อืม แม่งนึกว่าโจร ว้าว มีตุ๊กตาเฟรดดี้วางขายด้วย อืม แถมมีโกลเด้นเฟรดดี้ด้วย อืมปาดทิ้งแม่งเลย <laughs> เอาอย่างนี้เลยเหรอ What โอ้โห ถ้าตาเหมือนเราได้เลย Plushtrap น่ารักเลย อืม แม่งหน้าตามันเหมือนเลยเฮ้ย Plushtrap อืม บอลบอย มันอยู่ที่ประตูนั่น บอนนี่ก็อยู่ อืม อยู่ที่นี่นะจิงโจ้ฮะอะไรนะว่ากูเป็นจิงโจ้เหรอ หยุดดินี่นะ ไม่งั้นจะหยุด จะเข้าคุก อืม อืม ถือ Plushtrap อืม อย่าว่านะว่าขยับ โอ้ นี่ไง มันขยับแล้ว โอ้ มันมาแล้ว เฮ้ย อือหือเป็นไฟฟ้า โอ้โห สีฟ้าด้วย เฮ้ย โอ้ เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ด ด้วย อือหือ เป็นไงเป็นแทรปโดนไหม ตายไหมล่ะ โอ้ Plushtrap มา เฮ้ย โอ้โห มันจับขาด้วย เฮ้ยเฮ้ย ปาดทิ้งแม่ง ปาด ปาดก่อน อืม เฮ้ย อย่าบอกนะว่าพอยิงไฟฟ้าแล้วก็จะได้รับพลังพลังงานไฟฟ้านี่หว่า เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ นี่ไงมันมาแล้ว โอ้โห ตาแม่งแดงด้วย อืม ยามหนีแล้ว มันเดินตามอยู่ เฮ้ย โอ้ไอ้ Plushtrap มา <laughs> โอ้โห แม่งจับขา จับขาแล้วล้มด้วย อืม มันมาแล้ว โอ้โห เป็นไง ตาย โอ้ โอ้โห โดนเหมือนใน ในหลังจากเริ่มที่แล้ว โอ้ นี่ไงห้างเปิดแล้ว อืม ตอนนี้ห้างเปิด เฮ้ย Springtrap แม่งเข้าไปอยู่ตรงนั้นเหรอ เฮ้ย คนไม่เห็นเหรอว่าแปลกใจเลยเว้ย มองนะ โอ้โห แม่งมองด้วย มันมองเด็กด้วยนะ โอ้ไอ chapter สองนี่มันน่ากลัวเลยนะ มาดู chapter สามต่อไปนะ เพราะว่ามันล่าสุดมาจะเป็นไงมา และนี่ก็คือ chapter สุดท้าย ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง chapter สามอืม มี Springtrap แล้ว Springtrap มันอยู่ตรงนั้น โอเคมา เดี๋ยวขอข้ามก่อน อืมแม่นี้เด็กกำลังอยู่หน้าบ้านเหรอจะว่าไปทำไมไม่เข้าบ้านวะ ข้ามป่านี้แล้ว อืม ลูกบอลกลิ้ง โอ้ Plushtrap แล้วยังไม่ตกใจว่ามีหุ่นขยับได้ อืมหวัดดี Plushtrap ไฮโอ้ มองอะไรวะ โอ้โอ Springtrap โอ้โห Springtrap มันก็มาด้วย อืม Two Evil Eyes chapter สาม Holy Paradox ถูกหรือเปล่าวะ อืม ไม่แน่ใจ อันนี้ภาพ Foxy อืม อันนี้หนังสือโทรศัพท์เก้าหนึ่งหนึ่งน่าจะแจ้งตำรวจมั้งข้อหาฆาตกรรม อืม วัดมีคราบเลือดด้วย วัด โอ้โห มีรอยเลือดด้วย มันอยู่ที่ไหนวะ โอ้นี่ไง Springtrap โอ้โห Springtrap มันอยู่หน้ากระจก ทำอะไรวะ อืม แสงตา น้ำตาใช่ไหมวะ เออ น้ำตา ทั่วไปมือ Springtrap แม่งเลือดนี่มันใสๆเลยนะ โคตรสวย อืม เฮ้ย กราฟิกสวย อ๋อ มีมีดปาดที่ข้อมือ วีหวาดเสียว เอ้ย อือหือ ดึงแม่งเลย โอ้โห หวาดเสียวเลย หวาดเสียวชิบหายเลย อืม เกินไป ลองเจ็บปวดเป็นแบบดึงมีดจากข้อมือ อืม โอ้รถตำรวจมา ตำรวจมาแล้ว อืม เหยียบรูปแตกเลย ดูซิไปตรงหน้าต่างก่อนดิ โอ้ เอฟ บี ไอ Open up มาแล้วตำรวจ โอ้โห ตำรวจ <laughs> อืม มีปืนด้วย หน่วยสวาทมาก็มาด้วย โอ้ Springtrap มันอยู่ด้านล่างคนหนึ่ง โอ้ย มันอยู่ด้านล่างแล้ว ทำอะไรวะ โอ้ เฮ้ยการทีละคน เฮ้ย ออกเร็ว อือหือ เต็มหัวเลยเต็มกระบาล โอ้ย บีบคอด้วย ปุ๊บ อือหือ ทิ้งแม่งเลย น่าจะไม่รอดมั้งไอ้ยา เอ้ย ไอ้ทหาร อืม ยิงไฟฟ้าแม่ง โอ้โห ยิงไฟฟ้าแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ผล ใช่เหรอวะ What Springtrap โดนจับ What อะไรของมันวะ Springtrap โดนจับข้อหาฆาตกรรม ไอ้ตำรวจไม่รู้ว่า ข้างในนั้นมันมีคนอยู่ อืม Pause trap เฮ้ย จบแล้วใช่ไหม โอเค จบแล้วกับ Two Evil Eye Chapter หนึ่งถึงสาม เป็น Final Fantasy Animation รู้สึกว่าภาคสี่มันจะมาใหม่มั้ง ก็คือภาคสี่เนี่ยจะต่อสู้มั้ง Springtrap ออกไล่ฆ่าคนที่สถานีตำรวจ อะไรประมาณนั้นแหละ เอาไว้ที่นี่ก็ผมนะ ถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็วอนครับผมนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ จะทิ้งลิงก์ เอ้ยทุย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ให้ไปดูได้เลยครับผมนะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับเพื่อนๆฝูงชาวโลก